สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับต้นอินดี้แคมป์เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะพา เพื่อนๆไปแคมปิ้งกันที่ ไร่ Na-Wana นะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอชะอม นะครับ วันนี้ก็ออกประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ Na-Wana เลยนะครับขออนุญาตเดินทางกันนะครับ
เพื่อตามป้ายถนนหมายเลขสามศูนย์ห้านครนายก
สำหรับการเดินทางนะครับเราก็จะวิ่งบนถนน สามศูนย์ห้า นะครับ มุ่งหน้านครนายกนะครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันหาของกินกันก่อนนะครับ
ไก่ย่างจีรพา เจ้าเดิมเจ้าอร่อย
ออกเดินทางต่อกันเลยครับ สำหรับ การเดินทางนะครับ ให้เพื่อนๆปักหมุดไปที่ Na-Wana เลยนะครับ
อันนี้ก็จะถึงทางเข้าแล้ว ข้างหน้าปะ
หรือว่า จี พี เอส มาไม่ถึง จี พี เอส พาหลงไหมเธอ
ไม่น่าลงนะ อีกห้าร้อยเมตร
ไม่หลงนะ จี พี เอส นะ เป้าหมายของคุณอยู่
อีกสี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เออน่าจะใช่แล้วแหละ
ทำไมต้องทำเสียงแรดด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้แรดนะ หนูไม่ได้แรดนะคะ
โอ้ยโค้งหักศอกนะครับ
โอ้โห คนเยอะนิดนึงนะครับ
นี่ถึงแล้วเราก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลย ลงทางไหนล่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ณวนา ณวนา
ถึงแล้
เอาละครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง
ว
ให้ดูทางเข้านะครับ
ณวนา โอ้ เต็นท์เยอะเลย
เอานี้ไปเลย
ดูก่อนก็ได้ มันก็จะมีใต้ร่มไม้แล้วก็ริมน้ำด้วย ขับรถเข้าไปดูก่อนไหม มีเต็นท์เหมือนเราด้วยนะ
แพนไปทางโน้นหน่อยเดี๋ยวหนู
มันมันติดป้ายเจ้า
ว้าวว้าว
อันนี้มันติดรถนี่เห็นไหมอ่ะ
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่น่าละตอนโทรมาเจ้าของเขาขำ เราถามว่ามีคนไหม เดี๋ยวขนาดนี้จะเรียกว่ามีดีไหมอ่ะ
ก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับจุดกางเต็นท์ Na-Wana สำหรับจุดกางเต็นท์ Na-Wana นะครับ ก็สามารถกางได้ใต้ต้นไม้แล้วก็ริมลำธารนะครับผม สำหรับจุดกางเต็นท์ Na-Wana นะครับ คิดค่ากางเต็นท์ท่านละ สองร้อย บาทนะครับ มีจุดพ่วงปลั๊กไฟนะครับ มีน้ำแข็งบริการฟรีนะครับ
ปลาด้วยนะ
ไปข้างหน้า
ที่นอนของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ผ้าห่มสีชมพูผ้าห่มไม่เข้าพวก แบบ
ดูไหม
แล้วก็สีฟ้า <laughs> อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอา เห็ดไปล้างนะคะทำการตัดรากออก
อืม โคตรเซียนอ่ะ
<laughs> บอกเลยว่าโปรมากในการตัดรากเห็ด
เก่งตรงไหนวะเนี่ย
มันเก่งมาก มันยอดมากนะ มันทำยากมากเลยนะ
เก่งตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้เหรอ
แค่ตัดรากเห็ดเนี่ย
ว่ามันทำยากมากเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปล้าง
ใส่หม้อครับ
แล้วก็จะมี กระหล่ำ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเหมือน เหมือนที่เราไปกินบาร์บีคิวพลาซ่า มันหั่นบางๆ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนแล้วค่อยมาหั่นได้ไหม
มีดนี่ขโมยแม่มาจากครัวนะ
นี่นี่ก็มีการสับอะไรแล้วก็ไม่รู้ เราผ่าก่อนเดี๋ยวเราไปล้างแล้วเราจะมาหั่น หั่นเหมือนกินที่
ละเอียดไว้มั้ง
ไม่ก็จะหั่นเหมือนเอ้าไม่เคยไปกินบาร์บีคิวหรือไงที่ว่าหั่นละเอียดละเอียดอะพอไปต้มแล้วอร่อยมาก
เนี่ย
ใช่
มือเลยนะ
กินเต็มก็ไม่เป็นไรหรอกมือได้อยู่
มือเลยนะครับ ครับตอนนี้
สำหรับห้องน้ำที่นี่นะครับ ค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ แยกชายหญิงนะครับ ห้องอาบน้ำไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แต่อนาคตน่าจะมีนะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้คนก็เริ่ม
โอเคครับเพื่อนๆขณะนี้เราก็ กำลังเดินทางกลับนะครับก็มาสรุปนะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ณวนานะครับ อำเภอชะอมจังหวัดสระบุรีนะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ณวนานะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าดีเลยนะครับผมกลางคืนก็ อากาศดีนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ สำหรับ กลางวันก็ไม่ร้อนเลยนะครับเพราะมีต้นไม้ ค่อนข้างเยอะนะครับต้นไม้สูงแล้วก็เยอะนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ สำหรับ ลานกางเต็นท์ณวนานะครับจะมีน้ำแข็งบริการเพื่อนๆนะครับ ก็มีน้ำแข็งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับลานกางเต็นท์ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับที่นี่ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ลานสะอาดมาก กลางคืนห้องน้ำก็สะอาดนะครับ น้ำสะอาดสะอ้าน ห้องน้ำก็มีแยกหญิงชายนะครับที่นี่นะ มีน้ำให้เล่นด้วยนะครับอยู่ใกล้ลำธาร สำหรับเพื่อนๆก็แนะนำเลยนะครับที่นี่โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปแคมปิ้งกันที่ไหนนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ